สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะสบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะหวานก็มีเรื่องราวของวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะมาชวนเพื่อนๆได้คิดแล้วก็ร่วมพูดคุยกันนะคะเรื่องนี้กำลังจะจบแล้วละค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันที่17มิถุนายนปี2023เนี่ยหวานก็ดูมาจนถึงตอนที่36แล้วนะคะ35กับ36ก็มีเรื่องราวที่พีคสุดก็คงจะสงสารนะคะเย่ฟางมากๆเลยซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดปัญหาของเธอออกมานะคะเก็บไว้จนกระทั่งเรื่องราวถึงตอนหย่าแล้วเธอถึงยอมบอกกับเพื่อนสนิทจริงๆอย่างเสี่ยวเหมยให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตครอบครัวนะคะแล้วก็สิ่งที่เฉินหงจินนั้นได้ทำไว้ก็ถือว่าเป็นการทรยศต่อเธออย่างมากเลยนะคะก็คือไปมีอะไรอะไรกับเลขาของ คนนั้นอะของหลี่ซางโยนะคะหลี่ซางโยก็เป็นคนที่ไม่ดีของเรื่องนี้แหละแล้วก็เป็นผู้ที่แนะนำนะคะให้ทางด้านของเฉินหงจินนั้นใจแตกไปแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าจะไปโทษแค่หลี่ซางโยก็ไม่ได้เนาะถ้าเกิดว่าเฉินหงจินหรือว่าเจ้าแว่นเนี่ยนะคะ มีการยับยั้งชั่งใจแล้วก็คือเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาคนนี้แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิดเลยอะโทษคนอื่นตลอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันก็ต้องจบแบบนี้อยู่แล้วนะคะแต่หวานขอ <laughs> บ่นนิดนึงนะคะก็คือในนิยายต้นฉบับเนี่ยคือจะได้เห็นเย่ฟังในมุมที่เธอนั้นในที่สุดก็ได้ค้นพบรักแท้นะคะความรักไม่ใช่ความเหมาะสมค่ะความรักมันต้องมาจากใจนะคะแล้วก็ได้พบรักแท้กับตวนเลยแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะแต่งงานใหม่อีกครั้งแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในเวอร์ชันละครมันมีแค่40ตอนแล้วรายละเอียดมันก็เยอะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาคงไม่รู้ว่าจะแทรกตอนไหนดีเพื่อให้ตวนเลยกับทางด้านของเย่ฟังนั้นมีความรู้สึกดีๆต่อกันก็เลยอ่ะไม่ต้องมีตรงนั้นก็ได้ก็เลยดับตัวละครต้วนเล่ยไปเลยนะคะ อดเลยนะคะต้วนเล่ยแทนที่จะได้แต่งงานแล้วก็ได้เข้ามาในปักกิ่งได้มาอยู่นะคะอย่างมั่นคงในครอบครัวของซุนเสี่ยวเมดิคอลด้วยก็ไม่มีนะคะในเวอร์ชันละครไม่เป็นไรค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะพรุ่งนี้จะจบแล้วอีก2ตอนสุดท้ายแล้วพวกเราก็มาลุ้นกันนะคะจากตัวอย่างก็มีอะไรให้พวกเราแบบว่าลุ้นอีกแล้วเกี่ยวกับ ถงเสี่ยวเหมยนะคะซึ่งแต่ในโทรศัพท์นั้นน่ะเธอได้บอกกับสามีว่าเธอนั้นติดเชื้อนะคะณจุดนี้นะคะในนิยายต้นฉบับไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นหวานก็ต้องรอลุ้นกับเพื่อนๆไปด้วยนะคะแต่ในนิยายต้นฉบับจบดีมากๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าครอบครัวของซุนเซิงกับเสี่ยวเหมยเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดแล้วล่ะค่ะในเรื่องนี้นะคะ คู่กันกับไอ้นั่นเลยค่ะคู่ของพี่สาวของพระเอกนะคะก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะและตอนนี้ก็รู้สึกพอใจกับบทของ ลูกพี่มากๆเลยค่ะฉีเทียนนะคะที่ คนไหนนะคะที่เขาทำอะไรไปเขาก็ต้องรับผิดชอบผลที่ทำด้วยนั่นก็คือสิ่งที่ทางด้านของเทียนเกอนั้นทำถูกแล้วนะคะที่โทรบอกตำรวจนะคะว่า มีคนก่ออาชญากรรมในการที่ขโมยความลับของบริษัทไปแบบนี้นะคะถือได้ว่าเป็นความผิดร้ายแรงมากๆเลยค่ะเอาละค่ะเรากลับมาที่ประเด็นก่อนนะคะประเด็นของหัวข้อของคลิปนี้จะเป็นเรื่องของความเป็นจริงกับความรักเนี่ยอย่างไหนสำคัญกว่ากันในเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะเราเอาจากที่เราดูในละครเลยนะคะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรก็อย่าลืมที่จะแชร์ความคิดเห็นมาด้วยนะคะคือสำหรับเรื่องนี้แล้วหวานก็เชื่อว่าทุกๆท่านที่ดูอาจจะต้องเกิดความประทับใจนะคะกับความรักมันเรียกได้ว่าเป็นความรักที่มันเงียบสงัดมาเรื่อยๆของถงเสี่ยวเหมยของพวกเราเลยแหละค่ะที่รับบทนี้โดยคุณหลี่ซินนะคะก็หลังจากที่ดูละครไปเนี่ยพวกเราจะรู้สึกว่าในช่วงต้นถึงกับต้องถามกันเลยทีเดียวว่าตกลงแล้วใครเป็นนางเอกใครเป็นนางรองนะคะ เพราะว่ากว่าที่คุณหลี่ซินหรือว่าถงเซียวเหมยนี้จะมีบทบาทมากขึ้นก็แหมผ่านตอนที่20ไปแล้วอ่ะเพื่อนๆคิดดูนะคะเรื่องนี้มีทั้งหมดแค่38ตอนแต่ว่าผ่านตอน20ไปแล้วเพิ่งจะมีบทของถงเซียวเหมยออกมาให้พวกเราชื่นใจกับทางพระเอกนะคะเรียกได้ว่าเธอมีความรักที่เงียบสงัดจริงๆค่ะแอบรักของเธอมาเรื่อยๆเลยนะคะความรักของถงเซียวเหมยนั้นเงียบแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่ในฐานะของความเป็นเพื่อนนะคะมีความสงบเสงี่ยมแล้วก็พร้อมจะเติมเต็มนะคะกำลังใจแล้วก็พลังบวกต่างๆรวมทั้งสายตาของเธอก็มีความติดตามนะคะเฝ้าเหมือนกับคำว่าเฝ้านี้หมายความว่าคอยแบบได้ยินข่าวของเขาคนเนี้ยอยู่เป็นประจำนะคะอย่างเงียบๆโดยที่เธอเองก็ไม่เคยที่จะทอดทิ้งซุนเซิงผู้ชายที่เธอรักเลยถึงแม้ว่าฐานะของเธอจะเป็นแค่เพื่อนและซุนเซิงก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะคะว่าถงเซียวเหมยเนี่ยแบบเป็นผู้หญิงคนนั้นน่ะคนที่เขารู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกที่ห้องสมุดนะคะเอาเป็นว่านะคะผู้หญิงคนนี้ไม่เคยเลยค่ะที่จะทิ้งซุนเซิงไม่ว่าจะซุนเซิงนั้นอยู่ในสภาพไหนทุกทรมานขนาดไหนนะคะโอ้โหเป็นความรักที่ลึกซึ้งจริงๆนะคะซึ่งในตอนแรกนั้นนะคะคือเรื่องนี้คุณเสี่ยวจ้านก็คือแสดงออกมาได้ดีมากๆเลยก็คืออินกับทุกบทบาทเลยนะคะก็ เห็นแล้วมีทั้งความกากั่นของความเป็นผู้นำในช่วงของวัยรุ่นเราก็เห็นมีในช่วงของความเก่งเขาเป็นคนมีความมั่นใจแล้วก็เป็นคนที่รู้จริงในเรื่องของการฝึกของการทหารนะคะทำอะไรก็ มีความเรียกได้ว่าไล่ตามความรู้อย่างดีที่สุดนะคะเป็นลักษณะนิสัยของเขาเพราะฉะนั้นเขานั้นเป็นผู้นำแล้วก็จิตใจยังเป็นวีรบุรุษอีกนะคะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงแรกนั้นเขาก็ไปประทับใจผู้หญิงนะคะที่เป็นนางรองก็คือเหอหงหลิงในตอนนั้นเรียกได้ว่าประทับใจแล้วก็มีความหลงไหลเนาะมันก็เหมือนกับว่าเห็นดอกกุหลาบสีแดงสดใสโอ้โห สวยงามในตอนนั้นแล้วก็เด่นด้วยสีไวโอลินด้วยเล่น เรียกได้ว่าเล่นสเก็ตนะคะก็เก่งสเก็ตน้ำแข็งอะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่าเห็นแล้วมันเป็น puppy love เลยนะคะเรียกว่าเลือดของวัยรุ่นมันพุ่งกระฉูดเลยนะคะวัยรุ่นผู้ชายตอนนั้น ทีนี้นะคะจากนั้นเมื่อเขาได้มาใช้เวลามากขึ้นกับถงเซียวเหมยอะไรอย่างนี้นะคะมันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับมีความรู้สึกว่ามันมั่นคงเนาะคือสำหรับถงเซียวเหมยนั้นนะคะน่าจะเปรียบถ้าหวานเปรียบน่าจะเปรียบเหมือนดอกลิลลี่สีขาวอะไรเงี้ยมีความสวยงามน่าทนุถนอมนะคะส่วนเหอหงหลิงในสมัยที่เป็นวัยรุ่นปักกิ่งนะคะสื่อสาไหลานสเก็ตน้ำแข็งนั้นน่าจะเป็นดอกกุหลาบสีสดใสดูร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนสำหรับดอกลิลลี่สีขาวของถงเซียวเหมยนะคะของแอดวานเนี่ยน่าจะเป็นแบบดอกที่ค่อยๆปล่อยกลิ่นหอมจางๆออกมาเรื่อยๆนะคะความรักระยะยาวแล้วก็ พร้อมที่จะฝ่าฟันนะคะความยากลำบากร่วมกันคือมีทั้งความเป็นเพื่อนความเป็นคู่รักมีความจริงใจแล้วก็มีความซื่อสัตย์นะคะนี่คือลักษณะ character ของถงเซียวเหมยนะคะไม่ว่าจะเป็นจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ภาย รูปร่างภายนอกที่บอบบางนะคะเธอเป็นผู้หญิงที่โอเคเลยอ่ะเป็นนางเอกได้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวหวานเอาไปเขียนนิยายบ้างดีกว่า <laughs> นางเอกจะต้องรักแบบเงียบๆอย่างนี้มาตลอดเลยนะคะกลับมาค่ะความรู้สึกดังกล่าวนี้นะคะก็จะมุ่งเน้นไปที่ความภาคเพียรแล้วก็ให้ความเป็นเพื่อนมาเรื่อยๆนะคะโดยที่ไม่เคยคิดที่จะทรยศหักหลังทางด้านของ หงหลิงเลยเอาง่ายๆนะคะก็คือเสี่ยวเหมยไม่เคยคิดที่จะไปแย่งมาเลยค่ะ มันเป็นเหมือนกับการแอบรักการแอบช่วยเหลืออยากเห็นคนที่ตัวเองรักนั้นมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จสมหวังนะคะเรียกได้ว่ารอมาเป็นเวลานานเฝ้าดูเขาเป็นเวลานานมีความอบอุ่นนะคะพร้อมที่จะให้อยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นอุดมคติมากๆเลยไม่ค่อยได้เห็นนะคะในโลกนี้เดี๋ยวนี้เนาะใครจะมาแบบเฝ้ารอใครอีกคนได้เป็น10 ปีนะคะแต่สำหรับวัยรุ่นแล้วส่วนใหญ่ก็จะประสบกับความเรียกว่าฮอร์โมนด้วยเลือดร้อนด้วยแล้วก็ความหลงไหลด้วยนะคะอย่างวัยรุ่นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นสิ่งที่พวกเขารักในตอนแรกมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะคะที่จะอยู่กับเขาในอนาคต ซึ่งสำหรับในจุดนี้ก็พระเอกของพวกเราพิสูจน์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วโดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนนะคะ เห็นแล้วเสียใจแทนซุนเซิงของพวกเรามากๆเลยนะคะ คนที่เรียกว่าเป็นแบบพี่น้องแบบชุงตี้เลยอ่ะพี่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเย่กัวหัวหรือว่าเฉินหงจินเนี่ยโอ้โหช่างแบบทำเขาเจ็บแสบมากคือไม่ใช่เฉพาะทำให้เสียใจแต่ว่าอยากจะล้มเขาเลยนะคะ เหมือนกับแบบอยากจะให้ซุนเซิงเนี่ยไม่สามารถจะก้าวขึ้นมาผงาดได้เลยอ่ะ โอ้โห มันเป็นเรื่องราวที่น่าเสียใจจริงๆ เพราะว่าไอ้คนพวกนั้นนะมันติดนะคะ มันเป็นหนี้บุญคุณของพระเอกของพวกเราอยู่ค่ะ แล้วมันไม่ใช้แล้วมันยังจะมาเรียกได้ว่าไม่ตอบแทนบุญคุณแล้วยังจะมาทรยศหักหลังอีกนะคะ ถือว่าแย่มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนพวกนั้นน่ะในเมื่อมาแบบไม่มีความกตัญญูขนาดนี้ใช้คำว่าอกตัญญูขนาดนี้เนรคุณต่อผู้มีพระคุณขนาดนี้แล้วชีวิตของพวกเขาเนี่ยมันจะมีความสุขไปจนถึงบั้นปลายได้อย่างไรนะคะ ณ จุดนี้มันก็เป็นกฎแห่งกรรมเช่นเดียวกันทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละค่ะ ก็อาจจะมีบางท่านนะคะ ก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะซุนเซิงเนี่ยรักไหมจริงๆแล้วรักเสี่ยวเหมยไหมนะคะ ก็อาจจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็ได้กลุ่มหนึ่งอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่ความรักหรอกแต่ว่ามันเป็นความเหมือนกับความรับผิดชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่าแบบทางด้านของเสี่ยวเหมยมาดูแลนะคะ แต่ณจุดเนี้ยถ้าในละครก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรนัก แต่ว่าในนิยายต้นฉบับนะคะซุนเซิงมีบอกไว้เลยค่ะ ว่าเขานั้นรักถงเสี่ยวเหมยมากๆ แล้วก็เป็นความรักที่ลึกซึ้งนะคะ ไปถึงกระดูกเลยนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ใช่ว่าเสี่ยวเหมยนั้นไปดีกับซุนเซิง ดูแลซุนเซิงมาเป็นระยะเวลา 2-3 ปีแล้วซุนเซิงถึงจะมารักอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ คือเหมือนกับว่า ใช้คำผิด คือไม่ใช่ว่าเสี่ยวเหมยนั้นดูแลซุนเซิงอยู่ 2-3 ปีแล้วซุนเซิงนั้นจึงเห็นว่าแบบว่าเสี่ยวเหมยนั้นมาใกล้ชิดดูแลเขาอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบมาดีกับเสี่ยวเหมยไม่ใช่นะคะ เป็นความรักจริงๆค่ะซุนเซิงนั้นเกิดความรักที่ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ผูกพันมากๆกับถงเสี่ยวเหมยนี่แหละค่ะ ความรักนะคะของซุนเซิงที่มีต่อหงหลิงนั้นเป็นความชื่นชมค่ะ เหมือนกับเป็นเด็กวัยรุ่นณตอนนั้นนะคะ คือเขานั้นเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีความยอดเยี่ยมรอบๆตัวของเธออะไรแบบนี้นะคะ แล้ว ก็เข้าใจได้มันแบบมันเป็นความเด่นไงเป็นลักษณะไอดอลของผู้หญิงนะตอนนั้นที่ผู้ชายหลายๆคนก็มาแย่งกันชอบเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นฉีเทียนนะคะ พี่เขยของซุนเซิงเองก็ยังเคยชอบหงหลิงมาก่อนนะคะ นี่ก็มาซุนเซิงแล้วก็มาเย่กัวหัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือกล่าวได้ว่าหงหลิงนั้นเป็นผู้หญิงที่แบบผู้ชายชอบในสมัยนั้นนะเอาง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นซุนเซิงที่ความรู้สึกที่มีก็คือชื่นชมนั่นแหละนะคะ ทีนี้สำหรับ ความเป็นก็อย่างที่หวานบอกว่าเหมือนกับเป็นดอกกุหลาบสีแดงเนาะมีความยอดเยี่ยมก็จะมีความดึงดูดความสนใจของผู้คนรอบข้างค่ะซึ่งซุนเซิงเองนะคะก็ถูกดึงดูดเข้าไปและตัวของซุนเซิงเองก็เป็นลักษณะของเป็นไอดอลผู้ชายที่คนเขาชอบกันคือมีความกล้าหาญมีความเป็นฮีโร่ไงในตอนวัยรุ่นนะคะเพราะฉะนั้นก็ดึงดูดหงหลิงได้เช่นเดียวกันค่ะก็เป็นความรู้สึกตามธรรมชาตินะคะทีนี้ความรู้สึกของซุนเซิงที่มีต่อหงหลิงนั้นพังทลายลงเมื่อหงหลิงนั้นปฏิเสธเขาอย่างเหมือนคือเรียกได้ว่าใช้ความเงียบปฏิเสธพระเอกของพวกเรามาอย่างเด็ดเดี่ยวเลยนะคะหลังจากที่รู้ว่าขาของซุนเซิงนั้นเนี่ยมีโอกาสพิการไปตลอดชีวิตแล้วก็ที่แน่ๆคือเขาต้องถูกปลดประจำการออกไปจากกองทัพค่ะณจุดนี้ก็ทำให้เหอหงหลิงนั้นก็สะบัดเลยนะคะสะบัดดึงมือออกมาเลยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจินตนาการได้ว่านะคะถ้าพวกเรามีแฟนอยู่คนหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยมากๆมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆแต่ว่าวันหนึ่งนะคะพอเรานั้นประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาชีวิตอะไรหนักๆขึ้นมานะคะแล้วก็เป็นปัญหาที่แบบอย่างซุนเซิงนี่คือเขาไปช่วยเพื่อนด้วยเนาะไปกู้ระเบิดให้เจ้าเย่กัวหัวนะคะเอาง่ายๆค่ะแล้วณจุดนี้นะคะถ้าเราต้องกลับไป คือออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบอยู่ในช่วงที่เราหมดหวังด้วยอะไรด้วยแต่ว่านะคะเนี่ย แต่ว่าแฟนของเราหรือว่าคนที่เราชอบอยู่หรือคนที่เขาบอกว่าเขาชอบเรามากๆเนี่ยมาเยี่ยมเราแล้วก็ถามแค่ว่ากังวลจังเลยว่าขาจะเดินไม่ได้เนี่ยจะพิการแล้วเป็นอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับแบบว่าไม่อยากให้ถูกปลดประจำการทั้งๆที่จะต้องถูกปลดประจำการหรือว่าถูกไล่ออกจากงานให้ออกจากงานณจุดนั้นน่ะนะคะก็ ถ้าเจอสภาพนี้พวกเราก็รู้แล้วแหละว่าใครจริงใครไม่จริงนะคะอย่างน้อยถึงเราจะยังไม่มีคนที่จริงอยู่ตรงหน้าเราแต่ไอ้คนเนี้ยมันก็ไม่จริงกับเราแล้วนะคะถ้ามันทำอย่างนี้กับเราถูกไหมคะ <laughs> เอาละค่ะก็สำหรับประเด็นนี้นะคะหวานก็ยังคงคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นความเป็นจริงที่เราเห็นอยู่ต่อหน้าแล้วก็สิ่งที่เราได้รับรู้นี่แหละนะคะก็คงไม่ใช่ความรักหรอกที่สำคัญมากที่สุดเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าใครรักเราจริงจนกระทั่งมันมีจุดวิกฤตนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะเอาละค่ะแล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรก็สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นมาพูดคุยกับแอดวานได้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ